สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปูโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ
เจโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับผมวันนี้
วัน
เราสองคนนะครับมาเสนอตัวรถเป็นตัว Fortuner
Leader ใช่ค่ะ
นะครับ
Fortuner Leader S นะคะ ก็คือตัวใหม่เปิดปีนี้เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ที่จำเป็นต้องมาเลย
ครับผม
เพราะว่ามีแคมเปญพิเศษมากๆเลย แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเราคุย
ช่วงปลายปี นะ
ตัวรถ
ครับผมได้
เบื้องต้นก่อนละกัน
ได้ครับอ่าอย่างตัวรถอันนี้ครับอาจจะเป็นตัวตัว
ค่ะ
S เนาะที่ซึ่งเพิ่งออกมาใหม่อันนี้สำหรับอ่าสำหรับคนที่ชอบแนวเขาเรียกอะไรสไตล์
ใช่ค่ะ ใช
สไตล์รถข่องตัว Fortuner นะครับแต่
ชอบความเป็น Fortuner นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ
ใช่
ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่แค่เพียง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับผมแล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยก็คือลูกค้ายังสามารถเปลี่ยนสไตล์การแต่งได้อยากแต่งเป็นแนว Legender แต่งแนว Off-road หรือว่าแต่งเป็นแนวหรูหราอะไรก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือยังเขาเรียกอะไรตัวงบก็ยังไม่บานปลายมากนะครับผมในส่วนตัวเนี้ยอันนี้วันนี้เราจะมานำเสนอก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวที่เราแต่งโชว์ให้ลูกค้าดูนะครับผมเป็นแนวแบบออกลุยๆหน่อยเนาะคุณปูเนาะใส่เป็นล้อใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการแต่งให้ดูอ่าคุณปูว่าเออว่าเป็นยังไงดีว่าตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือตัวนี้จริงๆแล้วสำหรับปูนะปูมองว่าราคาตัวเริ่มต้นเนี่ยมันมันคุ้มทีเนี้ยเราก็แต่งแต่งให้พอแบบสวยงาม
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าต้องการแต่งแบบกระโดดไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถปรึกษาเราได้ แต่เบื้องต้นวันนี้ที่เราจะนำเสนออยากให้ลูกค้าได้ตัวรถที่ออกไปใช้งานแล้วก็คุ้มค่าจริงๆนะคะ
ครับผม
ด้วยงบที่แบบไม่บานปลายก่อนนะคะ
อ่าจากตัวหลักๆเลยตัวเนี้ยอ่าหนึ่งสองสามเก้าใช่ไหมครับมันลดลงมาจากตัว
ใช่ค่ะ
G ประมาณกี่บาทคุณปู
อุ้ยตัว G รู้สึกจะอยู่ประมาณล้านสี่นะคะก็จะเอ่อถูกกว่าประมาณแสนเจ็ดได้ไหมประมาณแสนเจ็ดแสนหกประมาณนั้นนะคะ
อ่าประมาณล้านสี่ อ่าโดยโดยประมาณเนาะ แต่ถ้าสมมุติอย่างตอนแรกที่ลูกค้าดูไว้เป็นตัว G แล้วพอมันมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยลูกค้าเขาเรียกอะไรบางทีจ่ายยังไม่ถึงเท่าตัว G เลยแต่ลูกค้าได้
ใช่ค่ะ
option และได้เพิ่มและอย่างตัวล้อตัวอุปกรณ์เบาะหนังอะไรพวกนี้ครับหรือว่าจะแต่งเป็นแนว Legender เลยก็ได้ใช่ไหมครับคุณปู
ใช่ เนาะ
อ่าในส่วนนี้
อย่างตัวนี้นะคะก็คืออย่างเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นปูปูแนะนำสำหรับตอนนี้นะคะแคมเปญของมอเตอร์โชว์เนี่ยลูกค้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคร่าวๆเนี่ยจะอยู่ประมาณเอ่อแสนเอ่อประมาณ
สองแสน
สองแสนนะคะทีนี้ตั้งแต่
ครับผม
rate ดาว ห้า ปีนะคะก็คือ หกสิบ งวด เจ็ดสิบสอง งวด แปดสิบสี่ งวด และ เก้าสิบหก งวด rate ดอกเบี้ย rate เดียวกันเลยเริ่มต้นอยู่แค่ สองจุดหนึ่งห้า เท่านั้นเองซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าเลือกผ่อนเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก งวดหรือ แปด ปีนะคะโดยงบ
ครับผม
สองแสน เนี่ยลูกค้าผ่อนแค่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพั หมื่นสามพันสามร้อย กว่าบาท แค่นี้เอง
ใช้เงินสองแสนผ่อนเดือนละหมื่นสามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Fortuner นะคะคุณเจซึ่งถามว่าโดยปกติเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะดอกเบี้ยถ้าเกิดว่าปียาวๆเนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้วก็
อืม อ่า สามบาทเกือบสี่บาทเนาะ
ใช่เลขอย่างหนึ่งอ่ะคือผ่อนได้สูงสุดแค่
ครับผม
แปดสิบสี่ งวดนะคะ แต่ตอนนี้เราจัดแคมเปญแล้วก็ดอกเบี้ยคงที่เลยนะคะคือสองจุดหนึ่งห้า
อืม ครับผม
นี่คือดอกเบี้ยเริ่มต้น
เก้าสิบหกงวดใช่ไหมครับ
นะคะเก้าสิบหก งวดคุณเจมันลดลงไปแบบเป็นแสนเลยนะ
อ่า ลองกดไปแล้วคือลูกค้าสามารถประหยัดเงินได้เป็นแสนใช่ไหมครับและในส่วนนี้คือพอเวลาเราไปแต่งปุ๊บเนี่ยมันก็คือเขาเรียกอะไรเงินประหยัดตรงนั้นด้วยแล้วพอเราก็ได้ของแต่งด้วยได้ได้ดอกเบี้ยที่ถูกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับโปรของปีนี้เท่านั้นเนาะภายในปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะสำหรับมอเตอร์โชว์นี้เท่านั้นด้วยคุณเจต้องแจ้งอย่างนี้ว่าลูกค้านะคะ
ครับผม
ลองตัดสินใจลองคำนวณดูก่อนเนาะถ้าเกิดอยากจะใช้รถช่วงภายในปีนี้นะคะ
ครับ อืมครับ ครับผม
ซึ่งออกตอนนี้ถือว่าคุ้มมากๆจองนะคะไม่เกินวันที่
อืม
เก้า นะคะ ก็คืออยู่ในช่วงมอเตอร์โชว์นี้ใช่ค่ะเก้าเก้าธันวานะคะ
มอเตอร์โชว์นี้เก้าธันวาใช่ไหมครับคุณปู
แล้วก็ออกรถเนี่ยก็คือขอออกภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
อ่าก็คือเรามีตัวรถปุ๊บสามารถปล่อยได้เลยจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านแค่นั้นเองนะครับผมหรือถ้าลูกค้าเขาเรียกอะไรมีงบเยอะหน่อยลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์เราก็มีเนาะคุณปูเนาะสำหรับตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Fortuner นี้แต่ว่าอาจจะไม่ศูนย์ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนาะ
ใช่ค่ะอันนั้นก็จะเป็นเรทดาวแบบดาวยี่สิบห้าผ่อนสี่ปีเพิ่งบางทีลูกค้าก็จะมองว่าอาจจะหนักไป
นะครับ อ่า
แต่สำหรับลูกค้าที่มีงบก็สามารถปรึกษาได้นะคะ
ใช่
แต่ตรงเนี้ยคือปูอ่า
มันก็ยังจะ save ไปอีกไปด้วยในส่วนนี้
อ่าความคุ้มค่าคุ้มราคามาเสนอให้ลูกค้าดูเนาะทีนี้เบื้องต้นแล้วเนี่ยตัวรถคันนี้นะคะ
ใช่ ใช่
มีการตกแต่งอุปกรณ์พื้นฐาน ซึ่งยอดที่ปูแจ้งไปเนี่ยในส่วนของการดาวสองแสนเนี่ยแล้วก็ผ่อนยอดตามเนี้ยอุปกรณ์ตรงนี้เราสามารถให้ลูกค้าไปได้ด้วยเลยนะคะเบื้องต้นคุณเจโชว์ล้อหน่อย
ใช่ครับ ได้เรามาดูล้อกันจากตอนแรกเนี่ยตัวล้อมันอยู่ที่
ล้อนะคะ อ่า
สิบเจ็ดใช่ไหมครับอันนี้เขาคือเราเปลี่ยนไปเป็นล้อ
สิบเจ็ดใช่ค่ะ
ยี่สิบ ใช่ไหมครับโดยประมาณก็คือจะเป็นล้อแนวแบบสไตล์แบบเท่ๆหน่อยลุยๆหน่อยเนาะแต่งออกมาแล้วคือเรียกไม่ล้นล้อเกินนะครับทำให้รถมันดูพอดีขึ้นนะครับสำหรับตัวรถแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆอย่างเช่นตัวรถภายในตัวรถอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะ อ่าจริงๆเนาะ ใช่ค่ะ อ่า ใช่ อ่าต้องเป็นเบาะหนังเนาะคุณเจ เพราะว่าเดิมเนี่ยมันเป็นเบาะผ้ามา
ใช่มันลุยเท่ ครับใช่
คุณเจลองลองลองจิ้มจิ้มให้ลูกค้าดูหน่อยสิคะ
ได้ เนี่ยครับอย่างตัวตัวผ้าตัวผ้าที่เราเปลี่ยนเนี่ยมาเป็นหนังเนี่ยอันเนี้ยนิ่มระบบสัมผัสเนี่ยคือดีเลยนะครับ
เบาะนี่ เออ
soft แบบ soft touch เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยครับ
ใช่มันนิ่มมากเลย
นี่นุ่ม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 มากเนาะเขาเรียกว่าอะไรมันมัน
ใช่ค่ะนุ่มจริง
มันนั่งแล้วให้รู้สึกอารมณ์แบบสบายสบายเลยอะครับผ่อนคลายเลย
ใช่ค่ะเหมือนดูดวิญญาณไปเลย
ใช่นั่งโอเคเลยอย่างพวกตัวภายในอะไรพวกเนี้ยอุปกรณ์อ่ะก็มาตรฐานอยู่แล้วเนาะเบื้องต้นมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะหนึ่งบางทีเราแต่งแค่ภายนอกก็ดูเท่ๆแล้ว
<laughs> นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วได้เป็น Fortuner ด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับในส่วนนี้แล้วก็
ใช่ค่ะอ่า ตัวจออะไรนี้ก็มีมาอยู่แล้วเนาะคุณเจมส์
ใช่ครับมีจอมีกล้องหลังอันนี้ก็คือมีอุปกรณ์อยู่แล้วหรืออย่างตัวรถนะครับมันเป็นระบบกุญแจที่เป็นกุญแจแบบพับ
ใช่ค่ะ ใช่ อ่ะ มันเป็น Jackknife Key นะคะ
อ่า
บางคนลูกค้ายังแบบว่ายังติดอยู่เนาะยังชินอยู่กับกุญแจแบบเดิมอยู่นะคะตรงเนี้ยก็คือตอบโจทย์ละ
ใช่ ใช่อันนี้ก็คือ ใช่แต่ถ้าใครอยากได้ความเท่ความสไตล์เราก็ยังมีทำให้เหมือนเดิมนะครับก็คือสามารถปรับเปลี่ยนเป็น
ใช่ค่ะ
push start ได้อีกด้วยนะครับผม
ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่าเดิมทีตัวนี้ไม่ใช่เป็น push start เนาะเป็นเสียบกุญแจนะคะค่ะ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับเป็นกุญแจเสียบแบบ Jackknife Key ที่คุณปูพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
แต่ option ตัวนี้สามารถเสริมได้
ใช่ครับแล้วก็ตัวฝาท้ายถ้าใครไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยอันนี้คือเราก็
เนาะ
ตัดอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นฝาธรรมดาก่อน
ใช่ เดิม เดิมเป็นฝาธรรมดาเนาะคุณเจแต่ถามว่าถ้าลูกค้าต้องการความสะดวกสบายสามารถเปลี่ยนเป็นฝาท้ายไฟฟ้าได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ แต่ถ้าอย่างใครที่เขาจะลุยๆ หรือว่าต้องการที่จะแบบเท่ๆอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เนาะใช่
ใช่ค่ะแมนนวลเลย
แต่ถ้าใครอยากได้เปลี่ยนปุ๊บเราก็มีอุปอ่าเขาเรียกอะไรฟังก์ชันเสริมตัวนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับเนี่ยผู้หญิงจะปิดยากหน่อย
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าผู้หญิงใช้ก็อาจจะปิดยากนิดนึง
<laughs> คุณเจว่าปูเตี้ยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ <laughs> มันอาจจะหนักไปนิดนึงในส่วนตรงนี้ แล้วก็อย่างตัวรถเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยครับเราจะแต่งให้ประมาณนี้เลยใช่ไหมคุณปู
อืม ใช่ค่ะใช่ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ที่เราเอ่อโชว์ให้ลูกค้าดูเนี่ยจริงๆก็สวยด้วยคุ้มค่าแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งาน
ใช่
แต่ถามว่าถ้าลูกค้าต้องการมากกว่านั้น
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นทำหลังคาดำนะคะ
อ่า
หลังคาดำหรือว่า
เอาเป็นว่าแต่งเท่อะไรเงี้ยอ่า
อ่าแต่งเท่หรือว่าอะไรอย่างนี้
อันนั้นคือลูกค้าเรามาคุยได้ละกันแต่ว่าไอ้ที่เราให้แบบเขาเรียกว่าอรรถประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจริง
ใช่ค่ะ อืม อืมอืมอืม
ๆคือแต่งไปแล้วลูกค้าได้ใช้งานมันจะไม่ได้แต่งแต่งแบบเท่อย่างเดียว
อืม
อันนี้คือได้ใช้งานด้วยนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าอยากแต่งแบบเท่ๆ
ค่ะ ค่ะ
มีงบเหลืออยากเพิ่มอันนู้นแต่งอันนี้เข้ามาคุยกันได้มาปรึกษากันได้เราทำให้ได้เลยครบวงจรนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ เราก็แต่งไปได้จนถึง จี อาร์ แหละเนาะจากคลิปเดิมๆที่เราเคยลงไปนะคะ
ใช่ แล้วส่วนใหญ่เราจะแต่งให้เนี่ยเป็น part แท้ด้วยคุณปูใช่ไหมครับเราไม่ได้แต่งแบบให้เป็นตัว
ใช่ค่ะ
part นอกเข้ามาที่ซึ่งเวลาเราแต่งจะเป็นตัว
ใช่
part แท้นะครับความเนียนหรือความที่มัน smooth เนี่ยเวลาแต่งแล้วมันดูเป็นของแท้เนี่ยอันนี้คือมันอยู่ที่ตัว
ค่ะ อืม
part อย่างบางที่เนี่ยแต่งปุ๊บเอาของ
ค่ะ
part ที่เป็น part นอกมา มันก็อาจจะดูไม่เข้ารูปไม่สนิทเท่าไหร่ใช่ไหมครับคุณปู
ค่ะ ค่ะ อืมเนาะก็ประมาณนี้นะคะ
ครับ
โดยหลักๆก็คือขอเน้นย้ำนิดนึงก็คือตอนนี้แคมเปญเนี่ยถือว่าดีมากๆดาวเริ่มต้น
จ้ะ ครับผม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผ่อนได้นานสุด เก้าสิบหก งวด ดอกเบี้ยต่ำสุดเนี่ยจริงๆเริ่มต้นอยู่ที่
ใช่
สองจุดหนึ่งห้าแต่ถ้าลูกค้าจ่ายต้นงวดด้วยก็จะเหลือแค่
ครับผม
สองจุดหนึ่ง เท่าไอ้ สองจุดศูนย์ห้าใช่ค่ะลดจะไป
ศูนย์ ครับผม
สิบ สตางค์เท่านั้นเองนะคะ
อืม
ยังไงตอนนี้ถ้าลูกค้ามองเอ่อสนใจมองดู
ครับผม
Fortuner นะคะ ใช้รถช่วงปีใหม่ยังไงติดต่อโทรโทรมาสอบถามเนาะปูหรือเจได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้เรามีแคมเปญพูดเน้นย้ำเลยว่ามีแคมเปญเหลือแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้
ถึงแค่สิ้นเดือนธันวานี้เท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจจองและออกรถนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในส่วนนี้เดี๋ยวเจกับปูจะให้เบอร์โทรไว้ในการติดต่อนะครับ เดี๋ยวเราพูดให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันเบอร์โทรคุณปูคือเบอร์
ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่งค่ะ
ครับผมเบอร์ของเจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ สี่ เก้า สาม หก สอง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้ง
ค่ะ
Line คิว อาร์ Code อะไรพวกนี้ไว้ให้ลูกค้านะครับสำหรับในการติดต่อที่ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมลูกค้าสามารถติดต่อได้ทั้งทางโทรแล้วก็ทาง
ได้ นะคะ ค่ะ
Line นะครับผมหรือว่าถ้าคลิปเรามีประโยชน์ยังไงปุ๊บลูกค้าสามารถกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ไว้เนาะเผื่อเรามีข้อมูลอะไรดีๆปุ๊บลูกค้าจะได้รับข้อมูลก่อนใครนะครับในส่วนนี้
ค่ะ ค่ะ เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าถ้าเรามีแคมเปญดีๆอะไรอีก
ครับผม ได้ครับ
เราก็จะมานำลงให้ลูกค้าดูอีกแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ใช่ครับผม ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครั บกูบอกให้
มีเสียงเปล่า
กูบอกให้ถามสเปคกูไม่ถามเลยกู
<laughs>
กูก็ไปต่อไม่กู
เออ ไม่เป็นไรหรอก